สวัสดีครับ อยู่กับสวนองุ่นป้อมสุวรรณครับ ครับเมื่อนี้เฮามาสะสมอาหารปุ๋ยทางดินขององุ่นกันครับ ในรอบนี้นะครับ ผมสะสมอาหารปุ๋ยรอบสุดท้ายนะครับ เมื่อเช้านี้ผมพ่นปุ๋ย ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ทางใบนะครับ อ่าแล้วที่นี่รอบนี้ผมก็สิพ่น บวก สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก เข้าไปน้ำนะครับ เพราะว่าผมสิพุ้นแล้วนะครับ พ่นไปรอบสุดท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งละองุ่นผมอาจสิเลยครอปนะครับ มันสิบ่ได้ผลนะครับ ผมก็ต้องชิง ชิง ชิงพุ้นก่อน เขาเรียกว่าชิงพุ้นนะครับ เพราะว่ายอดให้พี่น้องเบิ่งยอดครับ ยอดไม่เข้ามาแล้วครับ อันนี้บ่ได้เลยครับ แต่ว่ามันเป็นยอดที่ว่าบ่มีช่อดอก เป็นเป็นเขาเอื้นว่าตาหลอกนะครับ ตาจริงบ่หันออก ถ้าตาจริงออกมาสิมีช่อดอกครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าเขาเบิ่งสภาพองุ่นของเขาแบบนี้นะครับ มันสิเลยครอปเขาต้องชิงพ่นพุ้นก่อนนะครับ ผมก็เลยเร่งปุ๋ยนะครับมื้อนี้ พ่นศูนย์ห้าสิบสองสามสิบสี่ไปแล้วทางดินแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับ อันนี้ผมกำลังลดน้ำนะครับ ผสมปุ๋ยลดนะครับ ที่นี่พอเขาเฮ็ดเสร็จแล้วมือแรงสิพ่น สิบสามศูนย์สี่สิบหกนะครับ อีกสองมือผมสิพุ้นทันทีเลยครับ เพราะฉะนั้นเขาสิบ่ได้ อ่า องุ่นนะครับ มันสิเลยครอปตาจริงเขาสิออกมาแล้วครับ เริ่มสิตาจริงออกมา ตอนนี้ตาหลอกออกมาแล้วครับ เป็นยอด การหยุดยอดที่ดีนะครับ มันจะต้องบ่มียอดนะครับ แต่ที่นี่ผม ผมชะลอไปนานเกินนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาต้องเร่งเร่งพุ้นนะครับ แต่ว่าพี่น้องคิดว่าบ่ได้ย่านบ่ได้ดอก ได้คือเก่าครับ บ่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าทำช่อดอกบ่ทันได้แตกออกมานะครับ ตาเขาสมบูรณ์แล้วครับ เพราะว่าอันนี้มันหลายมีดแล้วครับสามสี่มีด อ่าบ่บ่แม่นมีดใหม่นะครับบ่เป็นหยังนะครับสามสี่มีดไปแล้วจังไดก็ได้ช่อดอกครับเอาเดี๋ยวติดตามเบิ้งเด้อครับพี่น้องครับ ผมสิได้พุ้นในเบิ้งครับ ในอีกสองสามมื้อครับผม ขอบคุณครับ